ทำไมพี่ถึงเลือกโครงการ The Miracle Plus ครับ
คือโครงการ The Miracle Plus คือเป็นโครงการที่ ง่ายๆ คือตอบรับ กับลูกค้าทุกๆคน ไม่ว่าจะทำงานด้านไหนไม่ว่าค้าขายทำเอกชนหรือว่าทำรัฐวิสาหกิจก็คือแบบ เซลล์เขาก็บริการดี แล้วก็ ที่ที่ตั้งก็สะดวกสบาย ในการเดินทางไปทำงานหรือ ก็คือสะดวกในแหล่งเมืองด้วยอยู่ในแหล่งเมืองอะค่ะ ก็คือคิดว่าน่าจะโอเคที่สุดถึงเลือกตรงนี้แล้วก็ ราคาก็ไม่ได้แพงมาก คือน่าจะซื้อได้กับทุกๆคนนะคะ คือชอบตรงที่ว่าราคามันย่อมเยาแล้วก็เดินทางสะดวกอะค่ะ
หลังจากโอนกรรมสิทธิ์บ้านแล้วพี่รู้มีความรู้สึกเป็นยังไงครับพี่
ก็รู้สึกดีใจอะครับที่ ครั้งหนึ่งในชีวิตมีบ้านแบบ เป็นของตัวเองแล้วก็ ของ ครอบครัวด้วยครับ
พี่อยากจะฝากอะไรถึงคนที่กำลังจะหาซื้อบ้านอยู่ครับพี่
ก็ อาจจะไม่ใช่เรื่องยากนะครับสำหรับคนที่กำลังอยากได้บ้านอยากมีบ้านก็ เราไม่ต้องไปคิดน้อยใจว่าจะเงินน้อยเงินเยอะ เข้าขอเขาไปดูก่อนก็ได้ครับที่ The Miracle ก็ทุกคนในโครงการก็
อยากจะให้ลองแวะมาดูก่อน
ใจดีครับ
ทั้งเซลล์และพนักงานก็บริการดี แล้วก็ให้คำแนะนำดีอะค่ะ อยากจะให้ทุกคนลองเข้ามาสอบถามดูก่อน ไม่ต้องกลัวว่าจะซื้อได้หรือไม่ได้ เราจะมีกำลังหรือไม่มีกำลังแค่ไหน เพราะว่าพนักงานและเซลล์เขาก็ ให้คำแนะนำแล้วก็ช่วยเหลือเราเต็มที่อะค่ะ อยากจะให้แวะมาเยี่ยมชมดูก่อนนะคะ